สวัสดีค่ะ แอดหนิงช่องเล่าข่าวย้อนรอยคดีดังนะคะ คลิปนี้มาต่อจาก EP ที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของอู่จอดเรือ คุณบอลธนกฤตวงษ์สุวรรณที่ได้เคยไปนั่งให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการโหนกระแส นี่เป็น EP ที่ 2 ระยะเวลาห่างกันไม่มาก แต่ได้มีการพูดคุยและมีการจำลองเรือและหาเรือ รวมถึงคำพูดแปลกๆของคุณบอล ไม่ว่าจะเป็นการจัดหา GPS ไม่ว่าจะเป็นตำรวจรายงานว่าจำลองด้วยขวด แล้วคือมันดูแปลกๆตรงที่ว่าตำรวจที่ทำคดีชุดนี้แทบจะไม่ได้หาอะไรด้วยตัวเองเลย เรียกว่าเพื่อนฝูงคนบนเรือช่วยกันหาคนมารีวิวเรื่อง GPS นั่นก็คือคุณอู๊ดซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพนักงานอยู่ในบริษัท GPS ชื่อกามินหรือไม่ เพียงแต่อาจจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรือหรือมีเรือนะคะ ให้บริการเรือก็อาจจะรู้ แต่ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนเหล่านี้คือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน คุณก๊อฟไม่ได้เป็นตำรวจที่ทำคดีนี้ แต่เป็นคนจัดแจงจัดหาหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการออกมานั่งให้สัมภาษณ์ต่างๆ ดูจะสอดคล้องกันไปซะทุกเรื่อง โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแทบจะไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ ฟังดูแล้วรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่า เอ๊ะ คุณบอลมานั่งในรายการกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็จะพูดในลักษณะที่ว่า ขอบคุณคนนั้นที่หาที่ให้ GPS เรือมา ขอบคุณนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ เกี่ยวกับไปยืมเรือ และก็ได้พูดถึงเรื่องเรือ อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นชื่อของคุณก๊อฟปวินวิทย์รอดบางยางอยู่เลยไม่ใช่เหรอคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะ และอยากจะให้ทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้ทุกท่านได้ทราบว่าสิ่งที่คนเหล่านี้ได้พูดให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อครั้งแรกๆนั้นมีอะไรกันบ้าง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมพร้อมกับให้กำลังใจไปยังทีมของพี่อัจฉริยะ อาจารย์พานเทพ คุณหมอธวัชชัย และคุณสนธิเจ้าบ้านพระอาทิตย์ ทุกๆท่านที่อยู่ในทีมคุณเอกราชนะคะ ให้มีกำลังใจในการเปิดเผยความจริงให้กับประชาชนคนไทยได้ทราบกันนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นโดยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ คลิปนี้แอดต้องขอตัวไปทำ EP ต่อไปให้พี่ๆได้ทำความเข้าใจกันนะคะ ที่ EP ต่อไปก็จะเป็นการรู้จักกับคุณอู๊ดนะคะ ก็จะมาดูว่าเขามารีวิวเรื่อง GPS เรือเอาไว้อย่างไรนะคะ ฝากติดตามทุก EP นะคะ ต้องใช้เวลาในการนั่งตัดต่อและใส่คำพูดลงไปเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเป็นใบพัดแบบนี้ถ้าจริงๆถ้ามันตีเข้าไปหลายๆทีปับปับปับขาเนี่ยลักษณะมันน่าจะถูกตีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นควันไปถูกไหม
เป็น
เป็นรอยควันอ่ะควันหนึ่งสองสามเป็นเหมือนกับท่านผู้ชมนึกผมขออภัยน้ำกราบขอ คุณผู้ชมนึกถึงไส้กรอกแล้วคุณผู้ชมเอามีดไปบั้งมันอ่ะบั้งบั้งถูกไหมฮะมันจะเป็นบั้งสองบั้งสามบั้งแล้วแต่ใบพัดเรือที่มันตีไปหมุนไปตามรอบ
อือฮึ
แต่คุณแตงโมเขามีบั้งเดียว
ก็เป็นไปได้ครับที่ มันขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเนี่ยเข้าไปปะทะเข้าไปในท่าไหน อ่าฮะอันนี้แผลเนี้ยคือเป็นแผลใหญ่อาจจะขุดทีเดียวสามใบเลยในแผลเดียว
ทีเดียวแบบหมุน
ก็เป็นไปได้ครับ
ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ปั๊บไปทีหนึ่ง
แต่สามคือใบพัดเรือมีสามเบลดนะฮะมีสามใบ นะฮะ
โอ้โห
ก็คือแบบ ขุดทีเดียวเลยสามรอบด้วยความเร็วด้วยความที่เครื่องยนต์มันหมุนอยู่แล้วทำให้เกิดแผลเดียวก็เป็นไปได้แต่ถ้าศพลอยด้านข้างเนี่ยโอกาสจะแบบปัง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 ก็เป็นไปได้
อ๋อ
อ่าฮะ มันต้องอยู่ที่ตอนที่เข้าไปปะทะเข้าไปในท่าไหนคือถ้าเข้าไปติดเลยก็อาจจะโดนขุดเลยทีเดียวสามใบเลย แล้วก็ค่อยจากออกกันจากออกมา
ครับ
มันเลยทำให้เกิดเป็นแผลเดียวก็เป็นไปได้ครับพี่หนุ่ม
ครับผม คุณบอลคุณคือเจ้าของอู่
ครับ
ที่ทางฝั่งของปอเนี่ยเขาเอาเรือไปจอด
ครับ
ถูกไหมฮะเมื่อวานนี้ตำรวจลงไปจำลองเหตุการณ์
ครับ
เป็นยังไงฮะจำลองเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง
คือบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ไปด้วยนะแต่ว่าจะเป็นคนให้ข้อมูลทุกอย่างก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงไปเพราะว่า
โอเค ไม่ได้ลงไปในเรือด้วย
ใช่เพราะว่าขณะนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานยังอยู่ที่เรือนะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้วยบุคลากรของ NBC เรามีอยู่กันแค่3คนเองก็เลยก็ต้องช่วยกันอยู่ตรงนั้นก็เลยประสานงานกับ รุ่นน้องน้องอีกคนหนึ่งนะฮะน้องก๊อฟอ่ะแล้วก็ ไปหาเรือรุ่นเดียวกันมา แล้วก็พี่เจ้าของเรือเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยเอาเลยก็คือเป็นเรือรุ่นเดียวกันแต่ต่างกันแค่เครื่องคนละยี่ห้อแค่นั้นเองก็คือ ในรูปที่เขาไปกันเมื่อคืนเนี่ยฮะเพื่อจะได้เจอสถานการณ์จริงๆว่าถ้าเรือแบบนี้จริงๆแล้วมันสามารถทำกิจได้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาต้องการหาเมื่อคืน ครับ ก็จะได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่า
แล้วขอโทษนะฮะคือเมื่อวานที่มีการพูดคุยกันเนี่ยในกรณีนี้โอกาสมันเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าผมในฐานะคนกลางเนาะก็คือไม่ได้เอ็นเอียงฝ่ายใดก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมก็ยังเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าหาเหตุจูงใจที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันมากกว่านี้มันก็ยังหาไม่เจอว่าด้วยมันจะมีสาเหตุอะไรมากกว่านี้
ครับ คือเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยคุณคิดว่าไม่น่าจะมี
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะเอากันตรงๆเลยไม่น่าจะมีเพราะว่าถ้าเกิดมันมีมันต้องมีคราบเลือดหรือคือผลักแตงโมตกลงไปมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีเนี้ย ข้างหลังเรือมันเป็นแบบนี้นะฮะไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะแพลตฟอร์มใช่ไหม
ใช่ครับ swim platform ที่เจ้าหน้าที่ผู้ หญิงนั่งอยู่ใช่ครับ
swim platform เนี่ย swim platform ตรงนี้นะ
ครับครับ
ตรงนี้นะฮะ คือไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย เขาได้มีการจำลองแล้วผมถามนิดนึงสมมุติว่าคุณแตงโมเขาตกจากตรงจุดนี้ไป
ครับ
แล้วร่องรอยบาดแผลที่ขาของเขา
ครับ
ที่มีอยู่ด้านในนะฮะแล้วลึกมากจนถึงกระดูกเนี่ย
ครับ ครับ
มีโอกาสไหมครับที่จะกระเด็นเข้าไปโดนใบพัดเรือตอนนี้เขาตกลงไปคือวันนั้นคุณบอลบอกว่าไม่น่าจะโดน
ถ้าตกแรงไม่โดนครับถ้าเรือมีความเร็วไม่โดน อันนี้คือเรือวิ่งช้า
มันต่างกันยังไงฮะเรือวิ่งช้าวิ่งเร็วแล้วการโดนไม่โดน
คือ เรือวิ่งช้าเนี่ยฮะ ก็คือเวลาต้องอธิบายอย่างเงี้ยฮะเวลาเรือวิ่งนะฮะท้องเรือเนี่ยเขาจะแหวกน้ำออกไปสองข้างเพื่อให้เรือลอยอยู่บนน้ำนะฮะเพื่อให้เดินทางทีเนี้ยด้านข้างน่ะยิ่งเขาบอกว่าคุณแตงโมน่ะเอียงมาตกด้านข้างมันก็จะไปลงตรงน้ำที่มันบานออกจากขณะที่เรือเคลื่อนที่อยู่พอดีพอโดนออกปุ๊บน้ำที่ลงกระแทกปุ๊บมันก็จะตีกลับเข้ามานะฮะคือลักษณะของการบานของน้ำมันก็จะบานเป็นรูปตัววีอย่างนี้นึกออกไหมพี่หนุ่มพอออกไปโดนปุ๊บพอกระแทกนี้เขาจะกลับเข้ามาข้างในทันทีธรรมชาติเมื่อคืนมีการจำลองเหตุการณ์โดยการใช้ขวดก็คือฟังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
ท่านสารวัตรสอบสวนเล่าให้ฟังว่า ได้เอาขวดผูกเชือกนะครับแล้วก็หย่อนลงไปด้านข้างเรือปรากฏว่าจริงฮะพอลงไปปุ๊บ เข้ามาหาเครื่องทันทีใช่ครับ
มันดูดเข้าเลย ดูดเข้าใบพัดเลย
ถูกต้องครับ
แสดงว่าถ้าเกิดแตงโมตกตรงจุดนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นมัน
ตกด้านข้างเข้าแน่นอนครับ แต่ว่าจะโดนอวัยวะส่วนไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมถามอาจารย์บ้างอาจารย์ในมุมนี้เนี่ยมันก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ถูกไหมฮะว่าใบพัดเรืออาจ
เขาจะกลับเข้ามาข้างในทันทีธรรมชาติเมื่อคืนมีการจำลองเหตุการณ์โดยการใช้ขวดก็คือฟังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเล่าให้ฟังนะฮะ
ครับ
ท่านสารวัตรสอบสวนเล่าให้ฟังว่า ได้เอาขวดผูกเชือกนะครับแล้วก็หย่อนลงไปด้านข้างเรือปรากฏว่าจริงฮะพอลงไปปุ๊บ เข้ามาหาเครื่องทันทีใช่ครับ
มันดูดเข้าเลย ดูดเข้าใบพัดเลย
ถูกต้องครับ
แสดงว่าถ้าเกิดแตงโมตกตรงจุดนั้นจริงๆ
ตกด้านข้างเข้าแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นมัน
แต่ว่าจะโดนอวัยวะส่วนไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมถามอาจารย์บ้างอาจารย์ในมุมนี้เนี่ยมันก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ถูกไหมฮะว่าใบพัดเรืออาจจะแบบดูดตัวน้องเข้าไปข้างในแล้วก็ไปโดนขา
คือต้องเรียนไว้นะครับว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันทั้งหมดเนี่ยคือ ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์มีเฉพาะ6คน
ถูกต้อง
คุณแตงโมเสียชีวิตไปแล้ว
พูดไม่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องพิสูจน์กันด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับเช่นจะดูว่า จุดร่างกายของน้องที่โดนเนี่ยนะครับเป็นใบพัดหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ย พอจะให้ความเห็นได้ นะครับแต่ส่วนที่คุณหนุ่มถามมาเนี่ย พอดีผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านเกี่ยวกับเรื่องเรือเรื่องน้ำอะไรพวกนี้นะก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าตกลงดูดเข้าไปตรงบริเวณนั้นหรือเปล่าใช่นะครับ
มันดูดเข้าไปไหมอย่างนี้แต่ที่เขาบอกโอเคมันมีโอกาสดูดมันดูดได้แน่นอน
มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
เพราะมีการทดสอบกันแล้วเมื่อคืน
ใช่ครับ
ฮะ
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึงในมุมของตอนนี้ ในสังคมเขาแตกเป็นสองมุม
ครับ
นะมุมหนึ่งเขาบอกว่าโอเคมันน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงๆอีกมุมหนึ่งคือคนไม่เชื่อบอกมันน่าจะมีเหตุอื่นอาจจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพรางอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์ขอโทษนะในมุมอาจารย์ถ้าเกิดจะวิเคราะห์จริงๆแล้ว อาจารย์วิเคราะห์ยังไง
คือผมว่า เราต้องมาดูก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถ้าคนคนหนึ่งตกลงไปในน้ำแล้วหายไป โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นเป็นบุคคลใกล้ชิดเนี่ย ผมว่าจะต้องมีการพยายามหา โดยเฉพาะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาสอบถามคนที่อยู่แวดล้อมบริเวณช่วงเกิดเหตุเนี่ย ต้องพยายามร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากที่สุด โดยเฉพาะที่เป็นคนใกล้ชิดรู้จักมักคุ้นเป็นเพื่อนสนิทอะไรพวกนี้นะครับ กับกรณีที่สังคมตั้งคำถามอยู่คือว่า พยานหรือบุคคลที่อยู่บนเรือเนี่ย มีพฤติกรรมหรือพฤติการ ที่อาจจะแตกต่างจากสังคมทั่วๆไปเงี้ยจึงเกิดเป็นคำถามขึ้นมา
ว่าเขาหายไปไหน
ผมกล่าวหลายๆรายการก่อนหน้านี้นะครับว่า อะไรก็ตามที่แตกต่างจากความเป็นปกติอันนั้นคือพิรุธ ในโรงเรียนตำรวจทั่วโลกก็จะสอนกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นผิดปกติละ ประเด็นแรก
มุมของพี่เองฟังทางอาจารย์พูดไปแล้ว มันมีโอกาสไหมที่แตงโมตกลงไปแล้วมีตรงส่วนไหนที่จะไปเกาะเรือไว้ได้ไหม
ทีนี้ปัญหาคือถ้าได้เห็นรอยฟกช้ำนะครับคือผมยังไม่เห็นรูปก็อาจจะช่วยวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะฮะเดี๋ยวครับ ก็คืออย่างอันนี้คือสมมติยกตัวอย่างว่าเป็นเรือนะครับแล้วเขาเอนล่วงด้านท้ายเนี่ยโอกาสที่คือธรรมชาติของคนตกนะฮะจะคว้าทุกอย่างที่ตัวเองคว้าได้นึกออกไหมฮะอาจจะคว้าติด เรือด้านข้างนะฮะคือถ้าตกไปเลยแล้วไม่ได้จับอะไรเลยโอกาสที่จะไม่โดนใบพัดเลยก็เป็นไปได้ครับพี่หนุ่ม คือพอตกปุ๊บแล้วเกิดมีการคว้ามีการเหนี่ยวรั้งทำให้เรายิ่งเข้าไปหาเครื่องได้เร็วที่สุดได้เร็วเร็วขึ้นอีก
แต่ไงต้องคว้า
ต้องมีการคว้าครับทีนี้ถ้ามันเห็นรอยฟกช้ำในร่างกายเนี่ยอาจจะเอามาวิเคราะห์ได้ว่ามีการตกมีการล้มจริงๆและมีการกระแทกจริงๆก่อนที่จะร่วงลงน้ำ มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้
โอเค นะครับ
ในมุมมองผมนะ
เนี่ยคือตรงจุดที่คุณแตงโมเขาไปอยู่ผมขอหยุดภาพหน่อยนะฮะ
ครับ
ทางคุณบอล
ครับ
มันเกาะตรงไหนได้ไหม
ถ้านั่งบริเวณปลายของ swim platform ฮะ ไม่มีโอกาสที่แขนผู้หญิงจะเอื้อมถึงอะไรเลย นะครับไม่มีโอกาสที่จะเอื้อมถึงเลยแต่ถ้าขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็คือ
ฮะ
ขณะถ้าทำกิจมันจะเลอะเต็มบริเวณพื้นนี้ไปหมดเลยจะต้องมี ปัสสาวะหลงเหลืออยู่บนพื้นนี้บ้าง
เดี๋ยวนะฮะ
นะฮะ
คือไอ้ตัว swim platform ตัวนี้
นะฮะสีแดง
ถ้าเกิด เรานั่งอยู่สีแดงเนี่ยนะฮะถ้าเรานั่ง
ถ้านั่งอยู่ปลายๆไม่มีโอกาสแขนผู้ชายก็เอื้อมไม่ถึงครับ
แขนก็จะเอื้อมเข้าไปไม่ถึงที่จะไปจับอะไรข้างบนเนี่ยเหรอ
แม้ก็นั่งห้อยขาก็จับไม่ถึงแต่ถ้าขยับเข้ามาอีกสักนิดนึง
ขยับเข้าไป
จะจับได้ทีเนี้ย
ถ้าขับเข้าไปปุ๊บฉี่มันต้องเปิดไอ้ตัวสีแดงข้างหลัง
มัน จะเต็มพื้นนั้นไปเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีขาของคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งห้อยขาอยู่แล้วไปเกาะไว้
ครับ
อันนี้เป็นไปได้ไหมฮะ
ต้องเข้าไปใกล้ๆเลย
เมื่อวานที่เขาทดลองกัน
ใช่ใช่
ได้ใช่ไหม
ถ้าเข้าไปใกล้ๆเลยจับได้ครับ
จับได้แต่ว่าฉี่ก็ต้องเปิดถูกไหม
เปิดครับ
โอเค หลังจากนั้นผมถามนิดนึงไอ้กรณีที่เราเห็นอยู่กาบเรือด้านซ้ายเราสามารถยึดได้ไหมถ้าเกิดเราไปนั่งฉี่เราสามารถยึดกาบเรือซ้ายได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยไม่มีที่จับใดเลยนอกจาก
ไม่มีที่จับใดเลย
เอาแขนไปขัดกับเครื่องไว้อย่างเงี้ย ค้ำเครื่องไว้
ถึงจะได้
ถึงจะได้
นั่งอยู่แล้วแขนไปค้ำเครื่องไว้อย่างนี้อย่างเงี้ยได้
ใช่ ครับ
แต่มันก็อันตรายมาก
อันตรายคือจริงๆถ้าเป็นผมนะผมจะไปนั่งอยู่หลังเครื่องเลยเพราะตรงหลังเครื่องตรงตัวเลข25เห็นไหมฮะมันจะมีที่จับให้เราจับตรงนั้นได้อย่างถนัดเลยแล้วก็เอาหลังมาพิงเครื่องไว้แล้วก็ทำกิจตรงนั้นเลย ซึ่งก็จะไม่มีโอกาสได้ร่วง
แต่ที่มันนั่งอันนี้กรณีนี้ถูกไหมฮะที่นั่ง
อันนี้คือเขามานั่งด้านข้างไงครับ
แต่มันไอ้พูดถึงไอ้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ครับ
มันใหญ่นะ
กว้างประมาณ60 เซนที่วัดกันเมื่อวาน
เนี่ย
ครับ
ที่ตอนเนี้ยแล้วเขาบอกว่าแฟนมันบอกว่าแตงโมปล่อยมือแล้วก็จะไปจับตรงส่วนอื่น
ต้องเข้าไปอยู่ อ่าฮะ ครับ
ผมก็ยังมองไม่เห็นมันจะไปจับตรงไหนว่าจะไปจับกาบเรือมันจะไปจับตรงไหนอ่ะ
พอพี่หนุ่มพูดว่ามีการแบบ กระตุกขึ้นมาว่าตกใจ นึกออกเลยฮะว่าจะอาจจะทำให้มือที่เขาเกาะอยู่หลุดได้
ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับเขาจะไหลลงไปแล้ว
ถูกต้องครับ
คือดึงไปปุ๊บเนี่ย คนเราผู้ชมลองดึงขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้คนที่นั่งอยู่มันก็จะไหลตามมา
ใช่
เนี่ยฮะใส่ตามมาสัญชาตญาณอ่ะกูจะตกเรือตกน้ำต
นะฮะ ชักกระตุกออกมาอือ
กคอนโดตกอะไรมันก็ชักขากลับ
ครับ
พอชักปั้งมือมันหลุดหรือเปล่า
น่ะอันนี้เราได้คิดเลยฮะ
มันมีโอกาสอันนี้คือไม่ได้ไปกล่าวหานะ
ครับ
จะไปบอกไปชี้นำไม่ใช่นะคือเราแค่กำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่ามันมีโอกาสไหนบ้าง1 2 3 4แต่สุดท้ายเนี่ยทางตำรวจเองก็จะมีคนดูเรื่องคดีนี้เอง นะ ผมย้อนกลับมานิดนึงอาจารย์ ใบพัดเรือที่เอาไปตรวจเนี่ย ถ้าเกิดมันวิ่งอยู่ตรงนี้เอาไปทดลองไปทำอะไรไอ้ DNA ของแตงโมถ้าเกิดว่าเขาถูกคว่ำจริงๆอ่ะจะมีติดอยู่ไหม
คือถ้าเราดูจากตัวของใบพัดนะฮะพอเวลาหมุนเนี่ยมันหมุนตัดแล้วเนี่ยถ้ามันมีการตัดจริงนะครับ คนอาจจะสงสัยว่าไอ้เนื้อเยื่อเนี่ยตรงใบพัดมันจะหลุดตามน้ำไปอะไรก็ตามแต่ว่ามันจะมีบางส่วนนะครับที่อาจจะไปอยู่ ตามรูของน็อตตามในส่วนต่างๆเนี่ยเนื้อเยื่อจะไปติดได้เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจเนี่ยเขาจึงต้องถอดออกมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวถอดมาแล้วก็ต้องมีการเนี่ยทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเพื่อจะเอาเนื้อเยื่อที่อาจจะมีโอกาสติดเข้าไปเพราะเวลาหมุนเนี่ยมันจะหมุนตัดเข้าไปได้
ครับ
เพราะทุกส่วนของใบพัดเรือเนี่ยนะครับทุกรูทุกอะไรต่างๆเนี่ยต้องตรวจดีเอ็นเอทั้งหมดอยู่แล้วครับ
ครับ คุณบอลเมื่อวานเห็นบอกว่าตอนที่ตำรวจเขาลงมาแล้วมีการตรวจสอบกันที่ผมมีประเด็นหนึ่งคือบอกว่า ในเรือมันมี GPS อยู่
ใช่ครับ
มันสามารถเช็คได้เลยใช่ไหมว่าเรือลำนี้มันแล่นไปที่ไหนบ้างแล้วแล่นเท่าไหร่
ครับ
ยังไงฮะ
ถ้าเป็นคนใช้ GPS จริงๆอะฮะจะสามารถทราบได้ว่า ไปไหนมาบ้างอือฮึ อย่างเดียวแต่ว่าถ้าจะต้องการข้อมูลที่มันลึกกว่านั้นมันต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการดูดข้อมูลออกมา
แล้วตอนนี้มีการ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วคือหมายความว่า
ใช่คือก็เมื่อวานได้มีการประสานไปกับทางของบริษัทตัวแทนจำหน่ายGPS ยี่ห้อ Garmin นะฮะ
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่อาร์ตขอบคุณพี่อาร์ตด้วยครับที่ช่วยน้องเมื่อวานก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูให้แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์มาดูข้อมูลให้ถึงได้ทราบว่าเรือขณะเกิดเหตุเรือเคลื่อนที่ช้า
อ่าฮะ
อ่าฮะไม่ได้เร็ว
คือ GPS เขาบอกมาแล้ว
ใช่เรือเคลื่อนที่อยู่ครับ
เรือเคลื่อนที่อยู่และในตำแหน่งที่ตกเนี่ยที่เขาชี้กันมา
อยู่ ในบริเวณนั้นพอดีเขาจะเป็นแบบดาวเทียม mark ให้เป็นระยะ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 
วิ่งเร็วไหมฮะ
ช้าครับช้า
ผมขออนุญาตดูมีภาพเรือไหมที่วิ่งอ่ะ
เขาจะดูที่เจ้าหน้าที่จำลองเลยฮะเขาจะวิ่งวิ่งความเร็วเท่ากับที่เขาเจอ
ดูเจ้าหน้าที่จำลองนะฮะ
ที่ได้ข้อมูลเลย นะฮะเขาจะวิ่งในความเร็วเดียวกันเลย
ลองดูมีไหมลองดูนะ ประมาณนี้เหรอฮะ
ยังฮะยัง
เดี๋ยวนะ
อันนี้เหมือนว่าถอยเข้าหาจุดอันนี้คือปล่อยไปตามกระแสน้ำก่อน
แล้วก็ยังไงต่อฮะ
แต่ว่าคลิปกลางวันนะฮะที่ลำนี้วิ่งวิ่งกลางวันนะเห็นนะความเร็วจะอยู่ประมาณนั้นเลยใกล้เคียงเลยประมาณสัก ไม่ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะ
ครับ
ทีมงานครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ไปให้กับทีมงานนะฮะฝากทีมงานช่วยเอาขึ้นหน่อยนะมันจะเป็นภาพบนเรือที่เขากำลังวิ่งอยู่มันจะเห็นเลยว่าเรือมันวิ่งประมาณเท่าไหร่ ผมส่งไปแล้วนะฮะ ลองดูนะครับ นี่นะฮะ โอเคหรือตอนนี้เอาภาพของแตงโมภาพคลิปสุดท้ายขึ้นก็ได้ฮะเราจะเห็นเรือวิ่งอยู่ ตอนร้องเพลงอ่ะจะเห็นเรือวิ่งอยู่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ คุณได้เห็นแล้วใช่ไหมภาพของแตงโมที่ร้องเพลง
เห็นแล้วค่ะ
โอ้โหแย่มากนะแบบเขาสวยมากเลยนะแต่เห็นแล้วมันเศร้าใจอ่ะเนี่ยอ่ะประมาณนี้ไหม
ใช่
เร็วกว่านี้ฮะเร็วกว่านี้ อันนี้เหมือนเรือจอดอยู่กับที่ครับ
เรือจอดอยู่กับที่เหรออันนี้
ใช่ จอดอยู่กับที่
แต่มันวิ่งนะ
น้ำมันเคลื่อนฮะน้ำมันเดินอยู่ แล้วก็มีเนี่ยขยับแล้วตอนนี้เขาเริ่มขยับช้าๆแล้วเริ่มแบบมีการเข้าเกียร์ให้เรือเคลื่อนที่แล้วแต่ยังช้ายังช้าอยู่ฮะยังช้าอยู่
นี่ขยับแล้วนะ เนี่ย นี่เรือเคลื่อนที่นะ โอเคงั้นดูคลิปนี้นะอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันซึ่งเป็นคลิปบนเรือแล้วก็ถ่ายบริเวณที่เรือวิ่งไปอยู่นะฮะขอหน่อยฮะ นี่
อ่ะประมาณใกล้เคียงเลยฮะความเร็วเนี้ยประมาณนี้เลย
ประมาณนี้ คือไปอย่างนี้เลย แล้วผืนน้ำมันก็ไม่ได้มีอะไร
ประมาณ เรียบอย่างนี้เลยครับณเวลานั้นจะเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้คือเวลา น้ำตาย
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนะฮะน่าจะออกจากครัวบ้านตานิดมาแล้วเพราะดูจาก location นี่คือเขาวิ่งวิ่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพแล้ว
อันนี้วิ่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาเรียกกระแสน้ำตายใช่ไหมอย่างนี้
ใช่
กระแสน้ำตายคือข้างบนจะนิ่งนะฮะ
ตอนนี้ยังฮะตอนนี้น้ำยังลงอยู่ครับ
อันนี้ยังนะ
น้ำจะหยุดประมาณ5 ทุ่มอ่ะ ประมาณช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่ม
คือกรณีแบบนี้สามารถทำให้แตงโมถ้าตกลงมา มีโอกาสที่จะถูกใบพัดของเรือเนี่ยดูดเข้าไปได้
ใช่ครับ
สื่อกลางนะไม่ใช่คนกลาง
ครับ
คนกลางคืออะไรไม่รู้เนี่ย เขาหมายถึงพี่เหรอ
คือตอนนี้มันก็เริ่มมีกระแสเข้ามาเยอะ
ว่า
ว่า เข้าข้าง
พี่เข้าข้าง
ทาง
ปอ
คุณปอไหมคือรู้จักกันจริงเป็นเพื่อนกันจริงๆฮะแต่ก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนอย่างทางนี้นะฮะก็คือผมก็ สนิทกันในฐานะที่ผู้ให้บริการเนาะเพราะ
ครับ
ด้วยงานของเราแต่ว่า อุปนิสัยส่วนตัวผมพูดได้เลยว่าคุณปอพี่ปอเป็นคนน่ารักนะเพราะว่าเวลาเขามาเล่นเรือทุกอย่างเนี่ยเขามาเรียนขับเรือกับผมก่อนนะก่อนที่เขาจะไปด้วยตัวเองเขามาขอพี่ไปสอนผมหน่อยผมอยากเก่งเร็วๆอะไรเงี้ยบอกว่าไอ้เรื่องเก่งไม่เก่งน่ะมันสอนกันไม่ได้หรอกอ่าฮะแค่รู้แนะนำได้แค่วิธีใช้วิธีอะไรยังไงจะทำยังไงควรจะทำยังไงแต่ทีเนี้ยประสบการณ์จริงๆชั่วโมงบินจริงๆมันคือการใช้เรือจริงๆพี่มันถึงจะเก่ง มันถึงจะได้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราจะเจอในแต่ละเหตุการณ์อ่ะมันจริงๆมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วครับคุณปอในถ้าตามข่าวไม่มี
การขับเรือมันต้องมีใบขับขี่ไหม แล้วคุณปอเขามีไหม ตามข่าวคือไม่มี
ครับที่ตามข้อมูลมีแต่เรือมีทะเบียน เรือมีทะเบียนถูกต้องทะเบียนขาดครับทะเบียนขาดใช่เพราะว่าเขามีการซื้อขายกันแล้วก็ยังไม่ได้โอนกันด้วย
ขาดไหม ขาดใช่ไหม ครับ
ยังเป็นชื่อของเจ้าของเดิมแต่ว่ามีหลักฐานการซื้อขายกันหมดถูกต้อง
คือเมื่อวานผมไม่ได้ถามเรื่องนี้กับทางเขาไงเพราะว่าผมมองว่าเป็นเรื่องของคดีความผมก็เลยไม่อยากไปถามตัวเขาเพราะเขาเป็นตัวเป็นผู้ได้เสีย
ครับ
ในคดีนั้นผมเลยไม่อยากถามแต่ผมถามพี่ได้
ครับคือทางนี้มันเป็นที่อยู่ที่ตัวเจ้าของเรือว่าเขาจะดำเนินการยังไงเพราะว่าเราหน้าที่ของเราคือแค่ให้สถานที่ในการเก็บรักษานะครับส่วนเรื่องทะเบียนเรื่องอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะทำหรือไม่ทำคือกฎหมายมันมีบังคับบอกอยู่แล้วว่าต้องมีถ้าไม่มีมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขับเรือ นะครับมันก็ต้องมีนะครับ
แล้วการที่ปล่อยเรือให้อีกคนหนึ่งขับ โดยที่อีกคนหนึ่งก็
ก็ต้องโดนด้วยกันครับก็ต้องโดนด้วยกันเพราะต่างคนก็ต่างไม่มี ถ้าปล่อยให้อีกคนหนึ่งขับอีกคนหนึ่งมีข้อหานี้เขาก็จะถูกตัดออกไป